ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนติดตามเส้นทางของพายุหินนามหนอล่าสุด พายุโซนร้อนลูกที่ 11 ในขณะนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ในด้านของพายุโซนร้อนหินนามหนอ ยังไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งยังอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยอยู่มากนะครับ ยังไม่เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณทะเลฟิลิปปินส์ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีทิศทางมุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับ ในด้านของพายุลูกนี้ได้พัฒนาตัวขึ้น จากหย่อมความกดอากาศต่ำ 90W เป็นพายุดีเปรสชันนะครับ และพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุโซนร้อนหินนามหนอ ตั้งโดยสปป.ลาวของเรานะครับ หมายถึงห่านป่า ซึ่งในขณะนี้ยังอยู่ห่างจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ต้องติดตามเป็นระยะๆนะครับ ว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้หรือไม่ ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ หลายพื้นที่ก็ตื่นเต้นกับในด้านของเมฆอาคัสที่เกิดขึ้นนะครับในหลายพื้นที่ ซึ่งเมฆอาคัสนี้นะครับเป็นเมฆประเภทเดียวกับเมฆฝนฟ้าคะนองหรือเมฆคิวมูโลนิมบัสนะครับ ซึ่งเมฆอาคัสเป็นภาษาละตินนะครับ แปลว่า ส่วนโค้งนะครับการก่อตัวของเมฆอาคัสจะก่อตัวในแนวต่ำนะครับ มักจะปรากฏเป็นก้อนเมฆเสริมของเมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเองนะครับ ส่วนการม้วนตัวของเมฆนะครับรวมกันเป็นชั้นเป็นเมฆอาคัส ซึ่งเมฆทั้งสองชนิดมักก่อตัวตามแนวขอบหน้าของลมกระโชกของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ การก่อตัวของส่วนโค้งมักจะเกิดขึ้นในระดับต่ำนะครับ เกิดเมื่อมีมวลอากาศเย็นลงมาปะทะกับอากาศอุ่นชื้น จึงผลักดันมวลอากาศอุ่นชื้นให้มาด้านบนนะครับ จึงทำให้กระแสลมแรง เกิดการม้วนตัวเป็นทางแนวยาวขนานกับพื้นดินนะครับ จึงถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าแฝงอยู่ในตัวของเมฆนะครับ ในด้านของฟ้าผ่าสามารถผ่าออกมาไกลจากตัวเมฆได้หลายกิโลเมตรนะครับ จึงปรากฏเป็นเมฆอาคัส อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในช่วงเช้าของวันนี้นะครับในหลายพื้นที่ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุโซนร้อนหินนามหนอ หินนามหนอในขณะนี้ละติจูด 27.4 องศาเหนือ ลองจิจูด 143.2 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 139 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้ยังไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับในช่วงนี้ ส่วนฝนที่เกิดขึ้นจากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้ยังคงมีกำลังอ่อนนะครับ แต่ด้านรับลมมรสุมยังคงได้รับฝนนะครับในบางพื้นที่ โดยส่วนมากก็จะมีฝนจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเข้ามานะครับ ซึ่งนะครับบริเวณที่จะมีผลกระทบคือบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบน ดังนั้นนะครับในคืนนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางในวันนี้ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของเรียนภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในวันนี้นะครับล่าสุดเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนตกหนัก เน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ ล่าสุดในวันนี้ในหลายพื้นที่นะครับ ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง อย่างเช่นนะครับ ที่บริเวณพื้นที่บางบัวทองสุพรรณบุรี ฝั่งขาเข้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บริเวณริมถนนได้เกิดต้นไม้หักโค่น หลังจากมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี แบบมืดฟ้ามัวดิน ผู้ขับขี่ยานพาหนะต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีฝนจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้ามาได้นะครับ ส่วนนะครับพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านปภ.เพชรบูรณ์รายงานในวันนี้ 29 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่หมู่ที่ 1-8 ตำบลท่าด้วง อำเภอหนองไผ่ บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบแล้วประมาณ 100 หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วม 100 ไร่ และสะพานข้ามคลองได้รับความเสียหาย 1 แห่ง แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ปัจจุบันระดับน้ำลดลงกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้ว พร้อมสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือตามระเบียบราชการต่อไป ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ